สวัสดีครับ วันนี้มาชมการปัดแต่งปัดเงานะฮะหลังจากที่ ตะไบแต่งไปแล้วเรียบร้อยก็มาปัดเงานะครับ ผมใช้ผ้าปัด2ใบนะครับ1ใบคือใช้ สำหรับไข่ปลาวาฬนะครับ และอีกใบหนึ่งเป็นผ้าปัดเปล่าๆสำหรับปัดเงาปิดท้ายนะครับเนี่ยฮะ ใช้ไข่ปลาวาฬนะครับ ลงไปที่ผ้าใบอันแรก แล้วก็ นำพระที่ตะไบแต่งเรียบร้อยแล้ว ลงไปปัดเงาได้เลยนะฮะ นี่ฮะปัดไปเรื่อยๆครับ ตามซอกตามมุม บางคนอาจจะใช้สีอื่นนะครับ มันมีสีฟ้าสีขาว สำหรับงานละเอียดอันนั้นก็จะดี แต่ถ้างานหยาบเริ่มต้นแบบนี้ ไข่ปลาวาฬสีน้ำตาลสามารถเก็บรอยตะไบได้ ง่าย หมดไวนะครับ เข้าตามซอกตามมุมใช้ไข่ปลาวาฬสีน้ำตาลจะดีกว่า นะฮะส่วนไข่ปลาวาฬสีฟ้ากับสีขาว ใช้สำหรับ แต่งเก็บตอนท้ายก็จะดีมากครับทำให้เงายิ่งขึ้น แต่เริ่มต้น ใช้สีน้ำตาลแบบนี้นะฮะดีกว่าสำหรับผมนะ หรือใครที่แตกต่างจากนี้ก็ แล้วแต่ครับ ตามความถนัดละกัน เนี่ยฮะปัดไปเรื่อยๆตามซอกตามมุม ตามขอบ เทคนิคนะครับก็คือเอียงผ้านะฮะ ซอกผ้าอันไหนเข้าไม่ได้แล้วก็เอียงหาองศาเข้าไป ตามมุมผ้านะฮะ เพื่อให้ไข่ปลาวาฬ กับผ้าปัดเข้าไปปัดข้างในได้นะครับ จะได้เงาได้ทุกซอกทุกมุม นะฮะ ก่อนที่เราจะนำมาแต่ง ด้วยผ้าปัดเปล่าตอนหลังนะฮะ อันนี้ปัดหน้าปัดหลังแล้ว ตามซอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ฮะปัดไปเรื่อยๆนะครับ เก็บตามซอกตามอะไรเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ดูความละเอียดเรียบร้อยแล้วก็นำมาปัดกับผ้าเปล่าตอนท้ายนะครับ ปัดแล้วก็ ตอนหลังก็เอาไป ล้างด้วยน้ำสบู่น้ำซันไลต์เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะปัดไปเรื่อยๆผ้าเปล่า เก็บซอกเก็บมุมปัดเบาๆนะครับอย่าจี้แรง เพราะผ้าสามารถกินเนื้อพลาสติกได้นะครับ ปัดไม่ต้องรีบครับค่อยๆปัดไป เก็บซอกเก็บมุมมุมซ้ายมุมขวา นะฮะ เนี่ยฮะปัดไปนะครับ ค่อยๆปัดไปไม่ต้องรีบครับ เก็บหน้าหลังเรียบร้อยแล้วก็ นำมาล้างที่หลังได้นะครับ น้ำยาซันไลต์ นี่ฮะเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ ขอบก็เงา นะฮะ